มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่เก้าข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่แปด ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือข้ามฝั่งกลับมายังเมืองของพระองค์ ทันใดนั้น มีผู้หามคนอัมพาตคนหนึ่งนอนบนแคร่มาเฝ้าพระองค์ เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นความเชื่อของเขาจึงตรัสแก่คนอัมพาตว่า ทำใจดีๆไว้เถิดลูกเอ๋ย บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว ธรรมาจารย์บางคนคิดในใจว่า คนนี้กล่าวดูหมิ่นพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขา จึงตรัสว่า ท่านคิดร้ายในใจทำไม อย่างใดง่ายกว่ากัน การบอกว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว หรือบอกว่าลุกขึ้นเดินไปเถิด แต่เพื่อให้ท่านทราบว่าบุตรแห่งมนุษย์มีอำนาจอภัยบาปได้บนแผ่นดินนี้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนอัมพาตว่าจงลุกขึ้นแบกแคร่กลับบ้านเถิด เขาก็ลุกขึ้นกลับไปบ้าน เมื่อประชาชนเห็นดังนี้ ต่างมีความกลัว ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ผู้ประทานอำนาจเช่นนี้ แก่มนุษย์ คุณผู้ฟังครับ วันนี้พระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือข้ามฝั่งกลับไปยังเมืองของพระองค์ เมืองของพระองค์ในวันนี้ก็คือคาเปอร์นาอุมครับ ซึ่งคาเปอร์นาอุมนั้น เหมาะสมแล้วที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเลือกให้เป็นศูนย์กลางของการดำเนินกิจการของพระองค์ เพราะคาเปอร์นาอุมนั้นเป็นเมืองประมงเป็นเมืองที่มีการค้ารุ่งเรืองมากและคาเปอร์นาอุมนั้นตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลกาลิลี เป็นเมืองที่อยู่ในบริเวณที่มีประชากรหนาแน่น ตลอดจนคาเปอร์นาอุมนั้นมีป้อมทหารโรมันประจำการรักษาความสงบสุขของเมืองอยู่ เพราะฉะนั้น เมืองนี้มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย วัฒนธรรมที่หลากหลายต่างก็หล่อหลอมรวมกัน ได้รับอิทธิพลใหญ่หลวงจากวัฒนธรรมของกรีกและโรมันในยุคนั้นโดยเฉพาะในด้านขนบธรรมเนียมประเพณี ในด้านการแต่งกาย ในด้านสถาปัตยกรรมและ แม้แต่การเมือง วันนี้พระเยซูเจ้า มอง เห็นผู้หามคนอัมพาตคนหนึ่งนอนบนแคร่มาเฝ้าพระองค์ นอนบนแคร่มาเฝ้าพระองค์ เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเห็นความเชื่อของเขา ก็ตรัสแก่คนอัมพาตว่าทำใจดีๆไว้เถิดลูกเอ๋ยบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว บาปของท่านได้รับการอภัยแล้วนี่คือคำตรัสแรกที่พระเยซูเจ้าทรงตรัส กับคนเป็นอัมพาตวันนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงรักษาเขา และพระองค์ก็ทรงรักษาเขาครับ คุณผู้ฟังครับเราเองก็เช่นเดียวกันเราต้องระมัดระวังไม่เน้นเรื่องของอำนาจของพระเจ้า อำนาจที่พระองค์ทรงใช้ในการรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยทางด้านร่างกายเกินกว่า อำนาจ ของพระองค์ในการอภัยความผิดบาปของเรา ซึ่ง สิ่งนี้เป็นความเจ็บป่วยฝ่ายจิตใจ เป็นความเจ็บป่วยฝ่ายชีวิตจิต วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเห็นว่าชายคนนี้ ต้องการมีสุขภาพที่ดี ทางชีวิตฝ่ายจิต ยิ่งกว่าสุขภาพทางกายครับ คนเรานั้นจะมีสุขภาพฝ่ายจิต ดีก็ต่อเมื่อได้รับการแตะต้องรักษา โดยผ่านพระเยซูคริสต์เจ้า ชีวิตฝ่ายกายของเราต้องการหมอแต่ชีวิตฝ่ายจิต ต้องการ พระเยซูเจ้า ต้องการพระคริสต์เจ้าเพื่อทำการดูแลและรักษา ชายผู้นี้วันนี้เป็นอัมพาตทั้งทางด้านร่างกายและ ชีวิตฝ่ายจิต เขาเดินไม่ได้และเขาไม่รู้จักพระเยซูเจ้ามาก่อน หากแต่ว่าวันนี้พระเยซูเจ้าทรงห่วงใย สภาพฝ่ายจิตวิญญาณของเขาสภาพฝ่ายจิตของเขา ก่อนอื่นใดทั้งมวล หาก พระคริสต์เจ้าพระองค์ยังไม่ได้รักษาเราหรือคนที่เรารัก เราต้องไม่ลืมครับ ไม่ลืมว่าพระองค์มิได้ห่วงพะวงเรื่องการรักษาโรคฝ่ายกายเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่ออาณาจักรสวรรค์มาถึง เราจะได้รับการรักษาให้หายดีทุกอย่าง แต่ก่อนอื่นคุณผู้ฟังครับ ก่อนอื่นนั้น เราต้องรู้จักพระคริสต์เจ้าของเราเสียก่อน วันนี้ธรรมาจารย์บางคนคิดในใจเมื่อพระเยซูเจ้าตรัส คนนี้กล่าวดูหมิ่นพระเจ้า การดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระเจ้าคืออ้างตัวเป็นพระเจ้าและอ้างตนว่ามีคุณสมบัติมีลักษณะต่างๆ ของพระองค์วันนี้ธรรมาจารย์เห็นถูกต้องที่ว่าพระเยซูเจ้าทรงอ้างตนเป็นพระเจ้า แต่พวกเขาวันนี้ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าจริงๆพระองค์ทรงมีอำนาจที่จะรักษาโรคและอภัยความผิดบาปของมนุษย์ได้ แน่นอนครับวันนี้พระเยซูเจ้า ตรัสเมื่อทรงทราบความคิดในใจของ ธรรมาจารย์ ท่านคิดร้ายในใจทำไมอย่างใดง่ายกว่ากัน การบอกว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วหรือบอกว่าลุกขึ้นเดินไปเถิด คุณผู้ฟังครับเป็นการง่าย ง่ายที่จะบอกใครสักคนว่าบาปของเขาได้รับการอภัยแล้ว แต่ที่จะให้คนเป็นอัมพาตหายนั้นยาก แต่ที่จะให้คนเป็นอัมพาตหายนั้นยาก วันนี้พระเยซูเจ้าทรงยืนยันคำตรัสของพระองค์โดยการรักษาขาของชายผู้นั้น ขาของชายผู้เป็นอัมพาตผู้นั้นให้หาย เพราะฉะนั้นการกระทำของพระองค์วันนี้ แสดงว่าคำตรัสของพระองค์นั้นจริง พระองค์ทรงมีอำนาจที่จะให้อภัยและรักษาโรค การพูดนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่คำพูดของเราไม่มีความหมาย ถ้าการกระทำของเราไม่ยืนยันในคำพูดของเราด้วย เราพูดว่าเรารักพระองค์ และรักคนอื่น แต่ถ้าเราไม่ลงมือกระทำที่แสดงออกถึงความรักนั้น คำพูดของเราก็ว่างเปล่า คำพูดของเราก็ว่างเปล่าและไร้ความหมาย เพราะฉะนั้นวันนี้บทพระวรสารจึงเชิญชวนเรา นึกถึง คำที่เราพูด การกระทำของเรายืนยันคำที่เราพูดได้ดีเพียงไร ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ